สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบสจะมาสอนทุกคนเต้นเพลง You My Best นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ใครๆในโลกใบนี้ ไม่มีที่เป็นเหมือนเธอ รู้เลยเมื่อเราได้พบและยิ่งได้เจอ ก็รู้เลยว่าเป็นเธอ คนที่เคยเฝ้ารอ ไม่ต้องมากไปกว่านี้ แค่ได้รักเธอก็พอ เรื่องเดียวที่ฉันจะขอให้เธอเป็นเธอ เพราะที่เธอเป็นเธอ คือเรื่องดีที่สุดแล้ว You my best.
อ่ะเริ่มแรกเลยนะคะ ใครใครชี้ไปข้างหน้านะคะ ใครใครในโลกใบนี้อ่ะโลกนะคะเป็นหัวใจวาดมาเลยจบคำว่านี้ นี้เสร็จแล้ว ไม่มียื่นหน้าไปข้างหน้านะคะ ไม่มีที่เป็นเหมือนเธออ่าจากอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้นะคะ เป็นหัวใจนะคะ แล้วก็ที่เป็นเหมือนเธออ่าตามจังหวะเลยนะคะ รู้เลยสองทีรู้เลย เมื่อเราอ่ะตรงนี้ก็สองทีเมื่อเราได้พบอ่ะพบทำเหมือนมองนะคะพบอ่ะทีนี้เราก็ตามจังหวะเลยนะคะเมื่อเราได้พบและยิ่งได้เจออ่ะและยิ่งได้เจอต่อไปก็ก็รู้จิ้มที่หัวก็รู้เลยว่าเป็นเธออ่ะฮะถูกต้อง <laughs> เป็นเธอเสร็จแล้วอ่ะจะเป็นอย่างนี้คนที่เคยเฝ้ารอแบบนี้นะคะต่อไปท่อนต่อไปก็คือไม่ต้องอันนี้ก็ยังอยู่เฉยๆอยู่ไม่ต้องมากไปอ่ะไม่ต้องมากไปกว่านี้จบคำว่านี้เหมือนเดิมแค่ได้แค่ได้ก็ยื่นหน้าเหมือนเดิมแค่ได้รักทีนี้ขอสามทีนะคะกว่านี้ทีนี้พอคำว่ารักเก็บเลยรักเธอก็พออ่าเรื่องเดียวสองครั้งนะคะเรื่องเดียวที่ฉันอ่ะที่ฉันจะขอขอให้เธอเป็นเธอเพราะที่เธอเป็นเธออ่ะแล้วเหมือนเดิมเลยหัวใจวาดมาเลยคือเรื่องดีที่สุดแล้วอ่ะ you my แล้วก็จบคำว่า best นะคะ best นี่คือเราก็มีเวลาเหลือเนาะ best แล้วก็อ่านิดนึงกรุบกริบอ่าอย่างนี้นะคะทุกคนง่ายมากง่ายไหมเต้นได้ไหมคะ